แล้วให้เหตุผลก่อนนะอุทาหรณ์ แต่แรกเริ่มเดิมหลังนะเมื่อครั้งก่อนยกนครกาฬสินธุ์ถิ่นธานี พระจอมเจ้าวีรพงษ์นะทรงเสวยราชย์ กับนางนาฏกฤษณามเหสี มีราชบุตราและก็นาคบุตรี ดังเทวีจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ รัชทายาทราชวงศ์นะองค์เชษฐาคือเจ้าฟ้าวีรพล มันซุกซนทีหนึ่ง ชอบสวนเสหานมุตะลึงทำดื้อดึงซมซานพาลน่ากลัว แต่ธิดามาลินีนะเจ้าดีหญิง สมที่หญิงเป็นบุตรสาวของพระเจ้าอยู่หัว ขณะนี้วีรพลนะซนน่ากลัว ชอบทำตัวเกเรออกไปเที่ยวพเนจร เฮ้ย มันกลุ้มใจจริงๆ กับไอ้ลูกชายคนนี้ มันไม่รักดีอะพระนาง
ใจเย็นๆ ก่อนสิเพคะเสด็จพี่ อย่าวู่วามสิเพคะ เดี๋ยวลูกก็กลับแล้ว
โอ้ย มันหายหน้าไปเป็นปีกว่าแล้ว ฉันอับอายขายขี้หน้าประชาชนในกาฬสินธุ์นี่แทบจะมุดแผ่นดินแล้ว มีลูกคนเดียวมันก็ใช้ไม่ได้ ลูกสาวที่ดีพอได้พึ่งพาอาศัยบ้าง ลูกชายคนเดียวของฉันแย่ที่สุด เอ้ย มันน่ารำคาญใจจริงๆ อะ ไม่มีวันไหนที่จะอยู่เย็นเป็นความสุข ต้องคิดแต่เรื่องมันนั่นแหละ โอ้ย ไอ้เจ้าฟ้าชายวีรพล ไอ้ตัวนี้แหละมันดื้อ มันไม่เหมือนพ่อมันแม้แต่นิดเดียวเลย มันติดแม่มันละมั้ง
อ้าว ทูลกระหม่อมทำไมมาโยนให้หม่อมฉันล่ะเพคะ ลูกมันก็เป็นลูกของเรานะ ไม่ได้ลูกหม่อมฉันคนเดียวสักหน่อย ลูกของพระองค์ด้วยนั่นล่ะ พระองค์จะทำยังไงอะ ก็เป็นลูกของพระองค์นี่
อ้าว นู่นใครมาเต็มบ้านเต็มเมืองอีกแล้วอะ
อ้าว ใครมันสิ
ไอ้พลออกมาดีกว่าวะ ไม่ใช่แล้วพล นี่มันราชวังแล้วพล ออกดีกว่า กูว่าไม่ใช่แล้ว เอ้ย มึงเฉยๆ แต่ว่าไอ้ศักดิ์เอ้ย มึงเดินตามหลังกูมา มึงจะปลอดภัย มา กูจะพามึงมาหาพ่อแม่ของกู มันไม่ใช่แล้ววะไอ้พล มันไม่ใช่ ที่นี่มันในเมืองแล้ววะไอ้พล มึงมาเถอะวะ มันจะเถียงกูเอ้ยเหี้ย มึงอย่าดื้อกู หวัดดีครับ อ้าว ทะเลอะทะล่าเข้ามาได้ยังไงพ่อหนุ่มฮะ มึงเป็นใครฮะ เข้ามาในตำหนักได้ยังไง
เข้ามาได้ยังไงอะพ่อหนุ่มอะ เป็นใครมาจากไหน
อยู่เหมือนกับโจร เข้ามาได้ยังไง ไม่ได้มีเจตนาร้ายพะยะค่ะ กระหม่อมเดินถามเข้ามาพะยะค่ะ <laughs> เอ๊ะ ดูที่พะยะค่ะว่าใครอ่ะ เด็จพ่อ เสด็จพ่อ
อ้าว เสียงคุ้นๆ เนี่ย ว้าย วีรพล ลูกของแม่เอง
ดูมันสิ มันจำไม่ได้เลย <laughs> เด็จพ่อ เด็จพ่อจำไม่ได้
อย่าไปตะลึงกับเด็จพ่อ เด็จพ่อกริ้วอยู่
ดู ดู ไอ้ลูกตัวดีของเธอกฤษณา ดูมันสิ ดูมันไว้ทรงผมไว้หนวดไว้เคราสิ เป็นมนุษย์มนาที่ไหนอะ สมแล้วเป็นลูกของเจ้าเมืองอะ ฮะ โธ่เอ้ย มันหนักใจจริงๆ เลย โอ้ย เสด็จพ่อ อย่าทรงแหลงดัง
บ้า วีรพลไปตะลึงกับเด็จพ่ออย่างนั้นได้ไงอะ ลูกหายหน้าไป แม่คิดถึงที่สุดเลยวีรพล <laughs> ดูแต่งตัวก็สิ ลูกของแม่ มาแต่งกายใหม่สิ
เจ้าใจ ตัวนู้นตัวทรงเครื่อง
มาเปลี่ยนเครื่องทรงซะนะลูกนะ เด็จพ่อจะได้ไม่โกรธลูกมากเกินไป
<laughs> โอ้โห ลันเดอร์ ไม่อยากเห็นหน้าแกว่ะ ฉันเครียดที่สุดเลย เห็นหน้าแกมันเห็นอะไรไม่รู้แล้ว ไอ้พล กลับมาก็ดีแล้ว วันนี้มีเรื่องจะต้องสะสางกันหน่อยเราอะ ไม่เป็นไรพะยะค่ะเสด็จพ่อ เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย เอ้า ไอ้ศักดิ์ ไม่เป็นไร งงเลยศักดิ์ งงไปเลย มึงมันไก่ตาแตกเลยมึง <laughs> ไอ้ศักดิ์งงไปเลย ขำว่ะ ขำหน้าตาไอ้ศักดิ์ว่ะ ตกใจ
เพื่อนของเธอเหรอวีรพล
ครับเสด็จแม่
อุ๊ย หล่อเหมือนเดิมลูกของแม่อะ
หล่อเหมือนกับผีอะสิ สกปรก เฮ้ย แล้วกูละเหนื่อยจริงๆ เลยว่ะ อะไรมันจะเป็นอะไรอย่างนี้ไปได้วะ ดีแล้ววีรพล กลับมาแล้วดี แกจะต้องแต่งงานกับฟ้าหญิงสุนิสา ฉันไปหมั้นหมายไว้ตั้งปีกว่าแล้วเว้ย ไม่แต่ง ไม่แต่ง แกต้องแต่ง ไม่แต่งเว้ย เด็จพ่อหมั้นมาเอง เด็จพ่อก็แต่งเองนะสิ ไอ้บ้า มึงพูดมึงเกรงใจคนที่นั่งข้างหลังกูเว้ย กูไม่แท้เหมือนมึงนะ กูจะบอกให้ ชีวิตนี้กูขอมีเธอคนเดียว ไม่ข้องเกี่ยวกับใคร รักเธอชอบเธอ
ก็ลองดูสิ
เห็นไหม มึงเห็นไหม มึงอย่าพูดแผลงๆ พล แกต้องแต่งงานกับฟ้าหญิงสุนิสาจริงๆ ล่ะพล กระหม่อมไม่แต่งเด็จพ่อ แกต้องแต่ง อย่าดื้อ กระหม่อมไม่มา แกต้องแต่ง
ว้าย อย่า อย่าไปต่อยกันสิ มานี่ลูก มานี่ โอ้ย แม่เหนื่อยจริงๆ เลย แม่อยากตาย
ผมจะไม่อยู่เมืองอีกแล้วเด็จแม่
ไม่ได้วีรพล ไปหาน้องก่อนนะ น้องคิดถึงเธออยู่อะนะ ให้เด็จพ่อใจเย็นๆ นะ มาคุยกันนะลูกนะ นะ ไปหาน้อง
ผมฝากไอ้ศักดิ์ด้วยแม่ ผมฝากไอ้ศักดิ์เพื่อนผมด้วยนะครับ
โอเคเลย ไปหาน้องนะจ๊ะ
ถวายบังคมด้วยครับพระมเหสี กระหม่อมไม่รู้จริงๆ ว่าทูลกระหม่อมชายคือพระราชโอรส
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
กระหม่อมชื่อสมศักดิ์พะยะค่ะ เป็นลูกของกำนันหมื่นสมานแห่งบ้านไทรงาม แคว้นกาฬสินธุ์ฝ่ายตก
แล้วมาคนเดียวเหรอจ๊ะ
ผมมีเพื่อนติดตามมาด้วยครับ ไม่เคยมาเข้ามาในราชวังเลย ไอ้ปุ่นป้าไอ้ร้อยแล้ววันนี้ โอ้ โตมใหญ่โต โอ้ มันยำแล้ว มา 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 โอ้ ไอ้ร้อยแล้ว โอ้ โอ้ พระราชินีเลย กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้ แหลงไม่เป็นกับโกเรา โอ้ โนรามาแต่ลำไหน อ้าว เย็ดแม่มโนราเปรตเขา เย็ดแม่มนั่นแหละองค์มหาราชินีฤทธิ์ เอ้า ลูกไหวมาแต่ลำไหนอะ ลูกไหวแม่มึงเจ้าเมือง น่ารำจังวะ โนราอันกว่าบ้าดิ ว้าว ใครเนาะ ใครนั้น เย็ดแม่ทอง มึงอย่าบ้าบ้าแรกงั้นในวัง มึงรู้ไหมที่ยืนนั้นใคร โนราไหว ไหวแม่มึงราชาแล้วนั้น อันแหละหม่อมพ่อวีรพงษ์ โอ้ เดี๋ยวแบบว่าลาพ้นป่ามาพลื้อ ลาพ้นไปได้แล้ว ไอ้พ้นไปได้แล้ว ไอ้พ้นไปได้แล้ว พี่ทองที่เราพามาเมื่อกี้นะ ฟ้าชายวีรพล เอ้า
ไอ้พวกนั้นเป็นฟ้าชาย
ก็ใช่แล้วพี่ไข่ ที่แท้จริงแล้วก็คือองค์ชายวีรพลแห่งกาฬสินธุ์
ซึ่งทีนี้ไม่ใช่ใครคบค้าสมาคมกับแกแต่ด้อยนี่ครับพระหม่อมแม่ <laughs> แล้วไปเจอกันที่ไหนล่ะลูก ไปเจอที่ไหนอะครับ แกไปแทงบอลเคยกับผม เรื่องแกไปกัดปลาแต่แกแพ้ผม อันแกยังติดเบี้ยค่ากัดปลาผมอยู่เลย 2,000 โอ้ย ลูกของเราไปเล่นแบบนั้นด้วยพระองค์
เอ้ย กูหนักใจว่ะ ไม่ได้เรื่อง ลูกเธอ ลูกเธอ ไม่ใช่ลูกฉัน สงสัยไม่รู้ลูกใคร ไม่ได้ใช่น้ำเชื้อฉัน
บ้าเหรอ บ้า
ถ้าลูกฉันมันไม่เป็นอย่างนั้นสิวะ มาลินีอะลูกฉันเว้ย คลุมเว้ย เฮ้ย เครียดเว้ย อยากไปดื่มเหล้า เฮ้ย
ลูกสมศักดิ์ ไหนๆ ก็มาที่เมืองแม่แล้ว ไม่ต้องรีบกลับนะจ๊ะลูก นอนซะที่นี่ พรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวกับวีรพลได้ ไม่ต้องไปถือตัวอะไร ถือว่าเป็นพระสหายของวีรพลนะลูกนะ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะ พระมเหสี
เรียกแม่ได้นะจ๊ะลูก
พระเจ้าค่ะ
ตำหนักหลังนั้นนะ ไปพักผ่อนกันที่นั่นนะจ๊ะ แม่ลาก่อนนะ ตำหนักหลังนั้นนะ อย่าผิดตำหนักละกัน มานะ
กัดมูกอีกได้เลย พี่ไข่ เราจะต้องไปพักกันที่ตำหนักหลังนั้น โอ้ อันนี้ต้องไปตำหนักหลังนั้นแล้ว กลับไปนอนก่อนนะครับ ไปตะ ถึงตัวเดียวเราค่อยตามกันไป ไปแลโนราก่อนว่า โอ้ ไม่ได้บ้า นั้นอย่าช้าตามมานะ เฮ้ย ไอ้หนุ่มเข้ามานี่หน่อยวะ
กราบถวายบังคมพะยะค่ะ หม่อมพ่อที่เคารพ
โอ้ สวัสดีวะ ตัวเล็ก ชื่ออะไรวะ
ชื่อไข่
ชื่อนายไข่ โอ้ แปลกดีว่ะ <laughs> หน้าตาขำดีเหมือนกันนะ นายไข่นามสกุลอะไรอะ
ไม่มีครับ
อ้าว คนอะไรไม่มีนามสกุล
ว่าไม่ใช่ไม่มีนามสกุล
และชื่อนายไข่
ไม่มี
อ้าว คนอะไรว่าไม่มีนามสกุล
ว่าไม่ได้ว่าไม่มีนามสกุล ว่าน
นามสกุลไม่มี แล้วบ้าอะไร คนอะไรไม่มีนามสกุล
ว่ามันชื่อนายไข่ไม่มี
นามสกุลไม่มีเหรอ
ครับผมเนี่ย นายไข่ไม่มี
ชื่อเบ้เบ้ก็
ยักยัก
แหละเห็นร้อยมึงจ้ะ
แหละเมืองก็ไม่เว้น ไปแลโนราจะมั่งนะปะดองไว้อะ เออ นี่จะเลิกว่าเลิกได้นะ ว่าเลิก เออ เราจะขายรูปไม่ได้เดียว 5 ตัว 100 ครับ 5 ตัว 100 ครับ ตัวเต้าตัว 50 บาท เวียนเข้ามาเลยครับ เวียนเข้ามาช่วยซื้อกันเลยครับ พอดีว่าขายไปตีหม้อ หนังกล้วยครับ หนังกล้วย หนังกล้วยตีหม้อ เมานอนอยู่ปากตูโรงแรมเพชร ก็เลยเปียสิ
ยัดแม่ไส้อะ
ไม่ เปรตกูนี่กาเวลาเจ้ยๆ ยังได้เลิกเร็วๆ เฮ้ย รำโนรากูเลย
นี่ไอ้ตัวเล็ก แกรู้จักแฟนของเจ้าวีรพลด้วยเหรอ
รู้จักครับ
เป็นผู้หญิงที่ไหนอะ
โอ้ ไม่ใช่ผู้หญิงที่ไกลๆ ล่ะครับ แฟนของน้องวีรพลก็คือดาราภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าเพลินนภา เอราวัณ
โอ้ย ชิบหายแล้ว ผู้หญิงฉันไปขอให้เป็นถึงองค์หญิง มันไม่เอา มันไปเอาดาราเต้นกินรำกินมาเป็นแฟนเหรอวะเนี่ย โอ้ย ปะโถเอ้ย ไอ้วีรพล ไอ้ลูกไม่รักดี ฉันจะทำยังไงกับแกดีวะ โอ้ย ปวดหัวจริงๆ เลย นี่ ไอ้ตาไข่ ฉันมีงานให้แกทำว่ะ
งานอะไรอะละองค์
งานอะไรเหรอ แกไปสืบนะ ว่าอีเพลินนภาคนนั้นน่ะ มันมีครอบครัวอยู่ที่ไหน ถ้าแกช่วยให้ฉันกำจัดมันออกไปจากไอ้วีรพลได้ ฉันจะจ่ายแกไม่อั้นเลยว่ะ งานนี้ฉันจะให้แกทำงานเด็ดขาด ให้แกเป็นหัวหน้าก็ได้ รับงานไหม
รับครับ รับครับ
เล็ก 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 เด็กอย่าแหลง เรื่องพันนี้นะว่ามันต้องเคลียร์เองเรื่องตังค์ มึงเป็นลูกน้องอยู่ในสังกัด ผมพอดีว่าเรื่องตังค์ไม่กล้ายัดเด็กกับหม่อมบอ
ว้า ไหนบอกเราเป็นลูกน้องไอ้ทองไปเลยแล้ว
อ๋อ นี่แสดงว่าเป็นหัวหน้าเหรอ ดี นั้นฉันจะให้นายทองนั่นแหละเป็นหัวหน้า ตกลงถ้ารับงานนี้ไปจัดการให้ฉันสำเร็จ ทำยังไงก็ได้ให้วีรพลกับดาราสาวคนนั้นเลิกกันได้ ฉันจะจ่ายไม่อั้น นายจะเรียกเท่าไหร่ ฉันจ่ายหมด เรียกมาเลย ครันดู เอาเท่าไหร่ มาก มากแต่มันเท่าไหร่นายทอง เยอะ
ก็ว่าตาแต่มากกับเยอะกันรุ่งแล้ว
เอาเท่าไหร่บอกมาเลยนายทอง ไม่ต้องเกรงใจฉัน ครัน เท่าไหร่อะครันนะ หลายตังค์นะ หลายสตังค์มันเท่าไหร่กันเชียว 10 ล้าน 100 ล้าน 20 ล้าน 10,000 ล้าน ฉันมีปัญญาจ่าย ทรัพย์สินส่วนพระองค์ของฉันมีเยอะแยะ จะเอาเท่าไหร่ จะเอาเป็นเงิน จะเอาเป็นทอง จะเอาเป็นบ้าน จะเอาเป็นรถ จะเอาเป็นที่ดิน บอกมาเลย ฉันจ่ายไม่อั้น ครันหนู
แล้วเอาเท่าไหร่
หลายตังค์อะ อ๋อ
กูว่าน่าหลายตังค์อยู่รุ่ง ไอ้ทองไม่ใช่มันเบลอนั่น กูบอกมึง อันมันตั้งกับกาปนั้นตอนเดียวจะก็ กูว่าไม่ต่ำแต่คน 100 ล้าน คน 100 ล้านเลย ต้ม คน 100 ล้านไม่ใช่มันยิดๆ ดิ คน 100 ล้านนู่นไม่ใช่มันธรรมดา เนี่ยไอ้ มึงรู้ไหมว่าเครื่องบินที่ลงอยู่ที่สนามบินโคกพระแต่วันนั้น เขาขายลำเท่าใดอะ ไม่รู้ แต่กูว่ากูที่เหมารถไฟสักลำก่อน โอ้ ทำพรือดีวะ ทำพรือวะ ไอ้ทองได้แหลงว่าเราได้สักคน 100 ล้าน โอ้ ไม่รู้ที่แหลงพรือได้สักคน 100 ล้าน แต่มันชอบแต่ป่าตอง แกเอาแต่ป่าตอง กูไม่ผิดหวังอยู่แล้ว
ต้องการเท่าไหร่บอกมาเป็นจำนวนเลขเลยนายยอดทอง ว่าหลายตังค์
โอ้ หัวหน้ารุ่งกับหลายตังค์อะนะ
เอาเท่าไหร่ 300
มึงเอียงหูฟังยิดที่บอกแก้วว่ามันแหลง 300 เท่าใด
โอ้ มึงอย่าไปตัดสินเดียวกูเล่ม 300 ล้าน 300 เบิ้ลแสนกว่าไปแล้ว ไม่ใช่ 300 เฉยๆ ที่อะ 300 ล้าน 300 เฉยๆ นี่ 300 แล้วก็เขียนเป็นตัวอักษรว่า 300 บาทถ้วน 300 บาท ฉันให้ 3 ล้าน ไม่ให้ต่อ ไม่ให้ต่อบาทเดียว 300 ขาดค่า อย่าหลอกแหลก ไตเอา ไม่เอา ไม่เอา กูไปทำให้คนอื่น ตกลง เอา 300 ฉันจ่ายสดเลย เอาไป แบ่งกันด้วยสามคน ไอ้พวกนู้นลูกน้องผมแล้วแต่จิตศรัทธาไอ้ ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว โอเค ทำงานให้สำเร็จแล้วมาเบิกเบี้ยเลี้ยงด้วย รวย รวย พุทธังรวย ธัมมังรวย สังฆังรวย รวย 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 พุทธังรวย พุทธังรวย
เย็ดแหม่ม
ไซอะ
แหม่ม เย็ดแหม่ม เย็ดแหม่ม
ไซอะหนู บ้าจริงจัด กูไม่หักบาท
เย็ดแหม่ม เย็ด
ถึงยอดควย เจอดาวดอยอะ
อีแม่เย็ด
แล้วสี่สหายเข้ามาพัก ณ ที่ปราสาท แล้วสี่สหายเข้ามาพัก ณ ที่ปราสาท มาพักที่ไสยาสน์อันมาตรฐาน ยังพักอยู่ปรางค์แก้วสริสุริยคราส แล้วตั้งนิทานเอาไว้ แล้วเพราะมันได้เวลา ได้เวลาตั้งนิทานเอาไว้ แล้วเพราะมันได้เวลา